เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ที่ชั้น สอง สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน มหาวิทยาลัยขอนแก่น พณเยฟกินี โทมิคิน เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดรไมตรี อินทร์ประสิทธิ์ นายกสมาคมคณิตศาสตร์ศึกษา นักวิจัยที่มีสมรรถนะสูงมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองประธานอนุกรรมการเฉพาะกิจเพื่อบริหารโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเทศกาลคณิตศาสตร์ประเทศไทยครั้งที่ หก ดำเนินการภายใต้ความร่วมมือระหว่างศูนย์วิจัยคณิตศาสตร์ศึกษา สมาคมคณิตศาสตร์ศึกษา มูลนิธิการศึกษาเพื่อการพัฒนาทักษะการคิด สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน และ Moscow Center for Continuous Mathematical Education โดยการจัดเทศกาลคณิตศาสตร์ที่ประเทศไทย เป็นการนำประสบการณ์การเรียนคณิตศาสตร์ในแง่มุมด้านที่เป็นศิลปะที่สวยงามมาพัฒนาการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในรูปแบบของ Mathematics Festival ที่เคยจัดณกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเป็นประจำต่อเนื่องมากว่า สี่สิบ ปี และ ห้า ปีที่ผ่านมานี้ได้มีการจัดเทศกาลคณิตศาสตร์ที่ประเทศไทยเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี
Okay, first of all, I would like to express my appreciation to all friends from Khon Kaen University, from, from the Russian uh, organizations uh, for co-organizing this wonderful event, uh, the sixth Mathematics, Mathematics Festival.
Yes, six.
It's actually is one of the results of the uh, Russian-Thai roundtable uh, discussions, uh, which is focused, uh, which are focused on talented children in different areas, with the very strong support of uh, Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn, and of course relevant authorities from two countries and institutions support this very actively. And I think Mathematics Festival in Khon Kaen University is one of the highlight of uh, our uh, educational exchanges. Uh, it's very important to see how many kids come here uh, to Khon Kaen University, not only from this province, but also from many provinces of Thailand.
อย่างที่เราทราบกันว่าเราคณิตศาสตร์บ้านเราในระดับนานาชาติก็ยังมีปัญหาคะแนนพิซซ่าหรืออะไรต่ออะไรก็ก็ตกต่ำเราก็พยายามแสวงหา ววิธีการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ที่ทำให้เด็กไม่ไม่กลัวไม่เกลียดคณิตศาสตร์ เราก็คิดว่า การที่เรา ทำให้คณิตศาสตร์มันมาอยู่ในบรรยากาศ ที่ไม่ใช่การแข่งขันแต่เพียงอย่างเดียวแนวคิดเรื่อง เทศกาลคณิตศาสตร์หรือ Math Festival ของรัสเซียที่เขามี แนวทางมา สี่สิบ กว่าปีแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นแนวทางที่ทำให้เด็กของเราโดยเฉพาะมหนึ่ง มสองที่ยังไม่ได้รู้สึก ไม่ชอบหรือเกลียดคณิตศาสตร์จนกระทั่งเรียนไม่ได้เนี่ยได้มาสัมผัสคณิตศาสตร์ เราก็ดีใจที่ปีนี้เด็กจากโรงเรียนต่างๆคุณครูและผู้ปกครองก็พาเด็กมาเข้าร่วมถึง สามร้อยยี่สิบห้า คนซึ่งมากกว่าปีที่แล้วซึ่งไม่ถึง สองร้อย คนแล้วเราก็ พยายามจะร่วมมือกับทางสสวทและหน่วยงานอื่นๆเพื่อจะขยายตรงนี้มากยิ่งขึ้นครับ